มาตรการรับมือกับฤดูฝนปีนี้ได้เพิ่มเป็น สิบสาม มาตรการ ซึ่งได้เพิ่มการจัดตั้งศูนย์ล่วงหน้าก่อนเกิดภัย การสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ และติดตามประเมินผลปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งปีนี้คาดการณ์จะมีพื้นที่บางส่วนใน เจ็ดสิบสาม จังหวัด อาจได้รับผลกระทบจากฤดูฝนนี้ ที่ต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งช่วงใกล้ฤดูฝน หรือประมาณกลางเดือนพฤษภาคม เพื่อดำเนินการตามแผนให้ได้ตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัย เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนจัดการน้ำปีนี้แล้ว โดยเน้นประเมินพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมช่วงเดือนมีนาคมถึงธันวาคม พร้อมประเมินพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำจากภาวะฝนน้อยกว่าค่าปกติ และฝนทิ้งช่วง เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เพื่อป้องกันล่วงหน้าในพื้นที่เสี่ยง ภาพรวมนายกรัฐมนตรีพอใจการบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมา พร้อมขอให้ทุกหน่วยงานเร่งขับเคลื่อนแผนรับมือฤดูฝนตาม สิบสาม มาตรการด้วย นายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน เล่าให้ฟังว่า ปีนี้ได้วางแผนการบริหารจัดการในพื้นที่ลุ่มต่ำ สิบเอ็ด ทุ่งรับน้ำ คือทุ่งบางระกำและทุ่งเจ้าพระยา สิบ ทุ่ง เช่น ทุ่งผักไห่ ทุ่งบางบาน ด้วยการขยับให้เพาะปลูกตั้งแต่เดือนเมษายน แล้วเก็บเกี่ยวก่อนหน้าน้ำหลาก เพื่อลดความเสียหายของผลผลิตจากน้ำท่วม จากนั้นจะใช้พื้นที่ลุ่มต่ำรองรับน้ำหลากช่วงหน้าฝน และกักเก็บปริมาณน้ำส่วนเกินไว้สำรองใช้ช่วงหน้าแล้งต่อไป ซึ่งพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางระกำ เกษตรกรสามารถเริ่มเตรียมแปลงเพาะปลูกข้าวนาปี ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปี เพื่อให้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเสร็จก่อนน้ำหลากจะมาถึง และช่วยลดความเสี่ยงปัญหานาข้าวถูกน้ำท่วมเสียหาย ภาพรวมประชาชนในพื้นที่และเกษตรกรผู้ใช้น้ำพอใจ เพราะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นซ้ำซาก แล้วยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ถือว่าตอบโจทย์บรรเทาปัญหาน้ำท่วมภัยแล้ง และสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้ผู้ใช้น้ำได้ทั้งลุ่มน้ำยม และลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ที่สำคัญนะแผนการเพาะปลูกฤดูแล้งอย่างละเอียดอย่างประณีตมีการสำรองน้ำไว้ในพื้นที่ลุ่มต่ำประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านไม่ระบายทั้งหมดเพื่อให้เกษตรกรไว้ในการเตรียมแปลงทำนาปรังการบริการน้ำในช่วงฤดูฝนมีการจัดการในพื้นที่ลุ่มต่ำเราได้มีการวางแผนการเพาะปลูกข้าวนาปีให้ทำก่อนหนึ่งเดือนโดยเฉพาะทางทุ่งบรกรรมทำตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเดิมปกติทำพฤษภาน้ำก็จะท่วมทำให้เกษตรกรผลผลิตเสียหายเพื่อจะให้เก็บเกี่ยวได้ทันก่อนฤดูน้ำหลาก
สำหรับทุ่งบางระกำเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ทุ่งรับน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำ ที่กรมชลประทานได้ปรับปฏิทินเพาะปลูกให้เกษตรกรได้เพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนหน้าน้ำหลาก โดยปีนี้ได้เริ่มส่งน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์ให้ทุ่งบางระกำกว่า สองแสน ไร่ มาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมแล้ว เพื่อให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวได้ภายในเดือนสิงหาคม จากนั้นหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเสร็จ จะใช้ทุ่งบางระกำเป็นแก้มลิงธรรมชาติ เพื่อรองรับน้ำช่วงน้ำหลากนี้ ซึ่งจะช่วยป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในจังหวัดพิษณุโลก และตัวเมืองสุโขทัย ครอบคลุมถึงพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ขณะเดียวกันกรมประมงยังได้จัดหาพันธุ์ปลาน้ำจืดมาปล่อยเข้าทุ่งบางระกำ เพื่อช่วยสร้างอาชีพประมงให้เป็นรายได้เสริมกับเกษตรกรด้วย เมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายน จะระบายน้ำออกจากทุ่ง โดยให้เหลือน้ำค้างทุ่งไว้บางส่วน ให้เกษตรกรเตรียมแปลงทำนาปรังต่อไป ถือเป็นการประหยัดน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนหลักได้อย่างดี ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน